เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่กับลิง
ช่วยด้วยทำไงให้ทำได้วะเอง
เฮ้ย
ทำใจ
อย่าเปิด
ได้ได้เจอเลย ได้เจอเลยได้เจอเลย
นั่นมันออกแบบอยากกินเป็ดว่ะ
อ้าว อยากกินลิงว่ะแม่ง
อุ้ย
เคยเห็นไหมต้มลิงอ่ะ
อุ้ยน่ากลัว
แล้วครับโทษนะ
กระโดดจิกแม่งเลย
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
พูดมากเป็นเป็ดไป
อยากถลกหนังลิงว่ะเอาลิงกลายเป็นเป็ด
มันมีอาวุธ
มีอาวุธ
เป็นไก่ตลอดไป เป็นเป็ด
ทำทำอะไรอ่ะทำไมทำไมเป็นพวกมันอ่ะ
อยู่พวกเดียวกันแล้วพี่
ทำไมกูไม่เป็นพวกมันอ่ะกูไม่อยากอ้วน
อ่า
เอากูกลับบ้านเดิม
พูดว่าอะไรนะพูดว่าพูดว่าอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
พูดอะไรนะพูดอะไรนะ
รัก Roblox I love Roblox I love Roblox I love Roblox
เหมียว
โอ้เดี๋ยวเพิ่นเป็ด
เหมียว
เหมียว
เหมียวเฮ้ยทำไมชื่อเขาเหมือนกันเลยอ่ะ
มาด้วยกันหรือเปล่า
สลาสลามอะลัยกุม
โอ้ยโอ้ย มาเลยกูสลาม
เดี๋ยวนี้อาวุธปลามันตีได้ด้วยเหรอวะ
พูดมากก็จิกหน้า
เอาเฮ้ยทำไมมันกลายเป็น
เอ้ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
แล้วมันเปลี่ยนกลับยังไงเนี่ย
เอาฉลามกลับมาไอ้หนุ่ม
อยากเป็นคนไม่ชอบเป็ด เป็ดไม่อร่อย อ่า
เรื่องอะไรวะ
ไม่เห็นพ่อไม่เห็นพ่อ เอาเอา
สับตดสับตดสับตด ว้าว ว้าว
ไหนพ่อวะ
ศพจริงแบบทีดีสงสัยกูโดนมึงแย่งกินแน่เลยอะ ไม่ตกถึงท้อง
เอ้ยมีแมวด้วยมีแมวเฮ้ยโอ้โหกลุ่มนี้กลุ่มนี้ดิกลุ่มนี้กลุ่มนี้เออกลุ่มนี้กลุ่มนี้
โอ้โหลอยเป็นสื่อเลย กูเป็นลอย
อะไร
หมูเด้งที่น่า
ใช่
อุ้ยครอบครัวแบบน้องเป็ด ตะมุตะมีเนาะทำไมไม่มีลูกเป็ด
อยากเป็นด้วยกันไหมล่ะ มาที่บ้านผมเนี่ยมา
เป็ดระวังมากอันนี้นะเป็ดน่ากลัวมาก
เดี๋ยวเป็ดเดี๋ยวเป็ดให้ดูแมวเหมียวเหมียว
อ่ะ เรียกเอาได้เลย
บ้า มีลูกเป็นเป็ดสี
ไปตัวใหญ่ยังวะเป็ด
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว
ไวแม่สิลูก
เนี่ยเชียวส่งไหนไหน
ใบมอนเขาทำให้ฉันกลายเป็นเป็ด
เอ้า เขาเป็นแอดมินเหรอ
เมื่อกี้เพิ่มคนใหม่เข้ามาใช่ไหมเพิ่มมานี้เข้ามาปะ
กลายเป็นลูกเป็ดอ่ะ
พี่หนูก็อยากเป็นเป็ด
หนูเป็นด้วย
เป็นด้วย
เออได้ดิ
เมื่อกี้ไดมอนด์เพิ่มใครเข้ามานะไดมอนด์เพิ่มใครเข้ามานะเพิ่มมาใหม่สิ
มียะไม่เป็นไรนะฉันเป็นก่อนใครเลยลูกเป็ดอ่ะ อุ้ยเราเป็นเกง เราเป็นเกง เราเป็นเกงลูกเป็ดอ่ะดูดิ
วายแม่สิลูกอ่ะเรียกแม่เร็วมาเรียกแม่เร็ว
ป้าป้าอุ้มหน่อย
มียะมียะช่วย
ตึงเป็นอะไร
จมน้
ก็ร่างแตกอ่ะแล้วมันตัวมันตัวมันตายอ่ะเป็ดตาย
อ๋อนี่ไง
อุ้ยทำไมมันวิ่งแหลกๆเนาะ
ำเป็ดดิฟเป็ดดิฟ
เป็นตัวเล็กมันวิ่งแบบแหลกเนาะ
หันให้เลยนี่หันให้เลย
เป็ดดิฟโอ้โหใครเนี่ย
อันนี้เขาเขาเป็นแอดมินใช่ปะ
โคตรอูมเลย
สู้มันดิเพื่อนสู้มันสู้มัน ไป
เอาเนี่ยเนี่ยไม่ใช่
เฮ้ย
ไปไหน
มันจะลุมกูมันจะลุมกูมันจะลุมกู
ไม่สูงเกินสูงเกินไม่ไม่ไม่เอามาสูงเกินไม่เอา
สูงเกินต้องโอ้โห
เอ้ย
สูงได้ขนาดนี้เหรอ
อืม ไป
สบายโอ้ คนเกิน
เรามันไปทับมันไปทับมันไปกินมัน
อะไร
กินมัน
อะไร
กินมันกินมัน
เป็ด เดี๋ยวจีกูขาไม่เอาเจ๊เจ๊
กกเลย กกไว้ กกเลย
กำลังมันขยายตัวดิขยายตัวสุดดิ ใช่เหรอ
อืม
ประมาณ
สองพอไหม
สองน่าจะพอ
โอ้โหสองโคตรใหญ่
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองมันใหญ่เกินว่ะ
เอาเนี่ยเนี่ย
หนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้า
โอ้โหลากเกเลย
มาแล้วอ่ะ
เออหนึ่งจุดห้า
เอาดิเอาดิ
เฮ้ย
เอาเดี๋ยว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 
หมดเนี่ยเท่าไหร่
เนี่ย
ห้าสิบ
ไม่ถึงอายุ
ไม่เอาไม่เอาห้าอะไร
เอ๊
เอ๊ เน่
เท่าไหร่อ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ สวยสวย
โอ้ โอ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไปไปแก๊งนี้ไปแก๊งนี้มานี่มานี่มามามา หาอะไรเนี่ยเร็วเร็ว ใครไปเรื่องอะไรวะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้ทำไมมันเริ่มเป็น
มันนี่มันนี่
เอา เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 ตามมา
ดูไอ้เหี้ย
เป็นฝูงเลยเหรอ
ไม่สนใจกูเลยว่ะเฮ้ยเอากูเลยดิ
วิ่งไปเป็นฝูงอีก
เอาไป
เหมือนตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไร
ตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย
วิ่งตามมาเป็นฝูงเลย
ดูดิ
สวัสดีครับผมผู้หญิง
สวัสดีครับ
ไปไหนครับไปไหนครับสวยไปไหนครับ
เหมือนเหมือนมดเลย
สวยไปไหนครับสวยไปไหนครับ
ไม่เบ๋ไม่เบ๋ไม่เบ๋
ตาลุงตู่ตาลุงตู่คุยลุงตู่
เฮ้ยไม่น่าทักเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหแต่งเต็มยศเลย
เฮ้ยอยากเป็นรถถังอยากเป็นรถถัง
อยากเป็นอยากเป็นรถถัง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 
เฮ้ยเอา ร้อยลุงลุงพ่อพ่อ
แอมมิเล่นแล้วแอมมิเล่นแล้ว
เฮ้ยมีมีคนหลอกเกินไปเหรอมีคนหลอกเกินไปวะ
เนี่ยครับผมคุณพี่พี่หล่อหล่อ
โอ้โห
มันแก๊งอะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อยไปแก๊งกันเลย
ยังไงวะ สุละ สุละอะไรใส่รับเป็นตัวนั้นได้ไงวะเออไปกันหมดเลยไปกันหมดเลย
โดนอ่ะ
แอดมินมา
เอาทำไมชื่อมึงโผล่อะแต่ตัวมึงล่องหนอะ
เฮ้ยเฟี้ยวว่ะไปแกล้งพี่รัฐก่อน
โอ้ย
เฮีย
นี่ไหมนี่ไหม
อันนี้คือหลวงพี่เหรอทำไมเปลี่ยนไป
ตัวผมเป็นอย่างเงี้ย
อ้าวรับแตกแล้ว
เออดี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 
แยกย้าย
พี่พี่เป็นคนไทยอ่ะ
เป็นเกมผม
พี่เป็นคนดีนะพี่เป็นอะไรพี่ก็เป็นเหมือนกันผมก็รักพี่เสมอแหละ
ไม่ขอ
เบียร์
ก็คือ
ยังวน
ไม่ได้ด้วยวะเนี่ย
มีเสียงด้วยมีเสียงด้วย
เอาเป็นทอแล้วกู
เอ้าเอ้า เฮ้ยติดเชื้อติดเชื้อ
เดี๋ยวผู้ชายไปชูดแอดมิน โอ้ เต็มแม็ก เต็มแม็กโอ้โหแพงจริง
เพื่อรัก
อร่อยเลย
โอ้ยจริง
หนุ่มเลย
โอ้กอซิล่าบอกขอปลาวานอะไรเนี่ยเสกปลาวานได้ไหม
หัวกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เสกปลาวานเข้าตัวได้ไหม
เท่ พวกคุณดูเท่นะทำไปเล่นไป
โอ้อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยไอ้เหี้ย
เหนื่อยทำเหนื่อยมาก
เฮ้ย
โอ้ย
นั่นไงว่าแล้ว
ว่าแล้ว
นั่งนั่งนานแบบนี้ อ้าวแม่งนึกว่าปลาอะไรผมแม่งเป็นนกนี่ว่ะ
น่ากลัวนกฉีดฟิลเลอร์ด้วยที่ปากอะ
นกฉีดฟิลเลอร์
แต่กับกู แอดมิน
สาม
หมดเลย
เอาเอาให้หมดเลย
สามตัวสี่ตัว
มันไม่มีทับอเหรอวะ
ครับแอดมิน
เออ
ทับอทีเดียวแบบสกินนี้ทับอจบปุ๊บ
โอ้ไม่ต้องอุ้มแล้วไม่ต้อง
เริ่มจะเป็นกองทัพแล้ว
ไอพี่นุขอบ้างพี่นุขอบ้าง
อยากได้บ้างอยากได้บ้างกูยังไม่อยากอยากได้บ้างเออเสกมาให้หมดเสกมาให้หมดเข้าแล้วก็เสกเสกให้หมดเสกให้หมด
อยากได้บ้างอยากได้
ลาลาหมด
เอาเลยเดินแล้ว
โอ้ยเดินแปลงร่าง
เป็นยังไงเนี่ย
อีมีคนบอกเป็นพยากันด้วย
โอ้โห
เราเราปากมันขยับด้วยนะน่ากลัวนะเนี่ยมันจะกรีดเราไม้นะ
ทำให้คนอื่นเขากลัวนะแอดมินฮะไอ
เออ
ไอ
ปากไม่ขยับด้วยเนี่ยมันน่ากลัวนะเนี่ย
ไอโมทารอสไอ
เอาเลย
ไอหนุ่มโมทารอส
แล้วดูไอ้มินแม่งแกล้งแม่งแกล้ง
โอ้กูจะตายเลยเหี้ย
มันจะกรีดเราเข้าไปได้เลยไหม
โอ้แค่หน้าไว้เหี้ย
คิดว่าคิดว่าใช่นะแต่ตัวไหน
มีหลายตัวเลยเออตัวไหน
แล้วทำไมอีตัวนี้มันเบิ่มกว่าชาวบ้านของเขา
หัวโจก
น่ารักไหมน่ารักไหม
ตัวแม่ไง
เยอะไอ้พวกนี้มันหัวโจกไหม
ก็ต้องตัวใหญ่นะ
แล้วทำไมตัวมันไหลไหลเรื่อย
กินได้กินได้
ตัวหนักตัวหนัก